สวัสดียามค่ำคืนนะคะ FC ทุกท่านค่ะ นุกออกมาดูเด็กๆนะคะ ออกมาดูแม่ลูกอ่อน ออกมาดูเด็กๆนะคะ มาถ่ายให้ดูนะคะ พอดีมีไฟนะคะ มีไฟอันใหม่มานะคะ ไฟที่เป็นหลอดเป็นแบบชาร์จแบตได้นะคะ ก็เลยเอามาให้ดูว่าเด็กๆอยู่ยังไงนะคะ ถ้าไม่มีหลอดไฟมันจะถ่ายไม่ได้นะคะ มันจะมืด ยามค่ำคืนเด็กๆเขาก็ นี่แหละค่ะ ถ้าเขาไม่ไปไหน ถ้าเขาไม่ไปผ่อนคลายที่ไหน เขาก็จะนอนอยู่ตรงนี้นะคะ ถึงเขาไปเขาก็กลับมานะคะ กลับมา เพราะว่าแถวนี้เขาก็คงจะชินกับเส้นทาง แต่เขาก็คงไม่ไปเส้นทางที่เขาไม่เคยไปนะคะ เขาก็จะนี่ค่ะ ต้นเงินกับนี่พี่น้องเขานั่นแหละค่ะ เป็นแก๊งเดียวกันกับพวกแม่เฟื่องนะคะ แล้วก็น้องที่ตาบอดนะคะ นี่เป็นน้องแมวบ้านยายนะคะ นี่ไม่กลับบ้านเลยนะคะ ไม่ไปเลย <laughs> นอนอยู่นี่กินอยู่นี่เลยนะคะ แมวบ้านคุณยายนะคะ ไม่กลับบ้านเลยนะคะ บ้านก็อยู่ตรงกันเนี่ยแหละค่ะ ตรงข้ามหน้าบ้านกันเนี่ยแหละค่ะ วันนี้นุกก็ไปทำงานทั้งวันนะคะ นุกก็ไม่รู้ว่าใบบัวเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าตอนที่นุกกลับมาจากโรงเรียนนะก็ได้ยินเสียงร้องอยู่ แต่ว่าคืนนี้รู้สึกว่าเขาจะเงียบไปนะคะ เนี่ยค่ะ นุกให้เขาอยู่กับอัญชันนะคะ อยู่ข้างนอกนะคะ แต่ว่าใบบัวกับชบาอยู่ข้างในบ้านนะคะ แต่รู้สึกเขาจะเงียบไปนะคะ คืนนี้เขารู้สึกว่าเขาจะไม่ร้องนะคะ ไม่ร้อง เมื่อวานนี้ร้องหนักมากเมื่อก่อนนะคะ ร้องหนักมาก อัญชันกับไม่ใช่ชบากับไอชวนชมโอ้ยลูกหลายคนก็สับสนนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดติดๆขัดๆชวนชมกับชบาเขาก็ดีดีดีมากเลยนะคะ ก็ไม่ร้องนะคะ เขาก็รู้เหมือนกับเขาก็ยอมจำนนนะคะ ให้อยู่ตรงนี้ฉันก็จะอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก็กลับมาอยู่ในกรงในบ้านนะคะ มันก็ไม่ได้กว้างขวางเหมือนกรงข้างนอกนะคะ เขาก็อยู่แต่โดยดีเขาก็ไม่ร้องเลยนะคะ ก็สงสารอยากให้เขาออกมาข้างนอกได้ไวๆนะคะ เพราะว่าข้างนอกมันจะวิ่งเล่นหยอกกันได้ออกกำลังนะคะ ในบ้านก็ได้เหมือนกันแต่มันก็ไม่อากาศก็ไม่สดชื่นเหมือนอยู่ข้างนอกนะคะจ๊ะเอ๋ต้นเงิน ต้นเงินนี่ก็เป็นหนุ่มแล้วนะคะ เป็นหนุ่มละ อนาคตน่าจะทำหมันเหมือนกันนะคะไอ้นี่ตัวนี้ชอบเลี้ยงลูกช่วยแม่ลูกอ่อนนะคะ ซึ่งแม่ลูกอ่อนเขาก็ไม่ต้องการนะคะ เขาไม่ต้องการ เขาอยากเลี้ยงลูกของเขาเองนะคะ หนูก็โอ้โห ช่วงนี้เตรียมสอบเด็กๆด้วยนะคะ ก็เหนื่อยสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ